สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ของมาแต่นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ หน้าก็รับคณะมาทั้งวันแล้วก็จืดชืดเหลือเกิน เติมหน่อยแล้วกันเนาะ
โอ้ไม่ร้อนเหรอนะ
ก็อันดับแรกก็ลงแป้งก่อนนะคะ
ขนาดอยู่นี้แล้วเอา ตากแดดผิวคนขาว
ไม่ต้องลงมาก เพราะว่า เงาหน้าพื้นฐานก็สวยอยู่แล้วนะคะ แป้งนี้ก็คือเป็นแป้งระดับโลกเลยนะคะ พัชราภาเชเชื้อใช้ค่ะ มีมิติมากนะคะ ทาแป้งไปแล้ว ปิดนิดนึง โอเค คิ้วก็เริ่มไปหมดแล้วใช่ไหมคะ ดูสิคะ ตอนบ่ายก็เขียนนิดนึงค่ะ เริ่มจากโค้งคิ้วก่อนนะคะ สวยไม่สวยไม่รู้ค่ะ แต่แต่งไว้ก่อน ช่วงนี้เขาฮิตคิ้วเป็นปิงค่ะเห็นไหมฮะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ย
น้องค่ะเบอร์แฟกใช่ไหมคะ
ไม่สวยก็ลบออกค่ะ ก็ล่าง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 ไปก่อนนะคะ
รอสักครู่นะคะ อะไรนะคะ
เลิศ อืมนะคะ
อ๋อค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ปัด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 ก็ปัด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 
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็เลยมานิดนึงเห็นไหมคะ ก็ ลบมันทิ้งค่ะ
โยมโยมเปิดแฟกไว้โอ้เปิดแล้วค่ะ เสื้อเขาบอกเลยเลยโยม
เปิดเลยนะ
ก็
ให้โยมเปิดแฟกไว้นะอาตมาจะส่งแฟกไปแล้ว
โอ้เออ ไปเพื่อนกันเหรอ
ฮะ
เพื่อนกันเหรอ
ไม่วิทยาลัยสงฆ์เนี่ยแล้วโยมหาหนูเป็นพระหนูเป็นโยมอ๋อค่ะค่ะค่ะ จบเลย
อ๋อคณะที่มีคนไอ้ที่เป็นเรา
ใช่ใช่
ใช่
หนูไม่แน่ใจว่าหนูจะใช้คำพูดอะไร
ต่อไปก็เป็นมาสคาร่านะคะ
พี่อยาก ยูทูบ เหรอจะลงยูพี่
ใช่แล้วค่ะ
อะไร
วิธีการแต่งหน้า
เลยสอนแต่งนะ
โอ้ถ้าเกิดมิ้นเข้าไป search หานี่ต้องมีพี่พรแน่เลย
มี search ด้วยคำว่า by มาแต่ค่ะ
มามันเอง อ่านะ
จะมีคำว่ามาแต่แซ่ลำนะคะ ปัดมาคาร่าละค่ะ ดูคิ้วสิคะสวยมาก โก่งนะคันสอน
ไหนคะ
สวยมากเลย กีตาเรากรีดไปแล้วค่ะ ของเมื่อเช้ายังเหลืออยู่
ใช้ของยี่ห้ออะไรเหรอคะ
สวัสปีค่ะ สวัสปีหมายความว่าเราใช้ทุกยี่ห้อเลย
แปลว่า
ตรงนี้ค่ะ ต่อไปเป็นแก้มนะคะ เราก็ลงสีน้ำตาลก่อนนะคะ เพื่อ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อลบเหลี่ยมเงาของเราให้
อ๋อเพื่อลดอันกรามใช่ไหมคะ
กรามเราค่ะ ถูกต้อง
เพื่อลบความ
ถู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 ไปเลยค่ะ เดี๋ยวก็สวยเองนะคะ แต่งยังไงก็ได้ค่ะให้มันเหมือนลิงนะคะท่านผู้ชม อ่ะต่อไปค่ะ แก้มสีแดงค่ะ
พี่ปิงจะซ้อมวันไหนเริ่มวันนี้เหรอ
แก้มสีแดงนะคะ
คือปวดสักแต่โทรมาหาทาง
เขียนใส่ไปเลยค่ะ
อันนี้นะเรา
นั่นสวย
ซ้อมวัน สี่โมงเลย เมื่อทันเราไปก็ได้
ยากไหมพี่
งานอยู่เลยเนาะ
มันยากไหมลำเนี่ย
ขึ้นอยู่กับจังหวะแหละอีหนูเว้ยพี่ก็ยังไม่รู้แล้วเพลงอะไร เขาจะให้เขาจะให้สอนมือ
เอาซ้อมกระติบเหรอ
แต่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็น
คิ้วค่ะยังไม่สวยเท่าไหร่
ตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงนี่แหละถ้าเป็นดนตรีกระติ๋วนะ น่าจะเป็นแบบนี้ ก็ไม่ยากถ้าเป็นจังหวะนั้นก็ ย่ำไปเลยจังหวะเดียว จังหวะ
ถามว่าเท่ากันไหมคิ้วไม่เท่าค่ะเพราะว่าคนเราคิ้วจะไม่เท่ากันนะคะ
ย่ำลงยกเท้าแล้วก็โยกขึ้นโยกลงเป็นจังหวะ
สมัยก่อนนะฉัน ลาเขาลงซ่อมเรา ค่ะแบบว่า
นะไอ้นะ
รุ่นฉัน
ลำเหรอ
ขึ้นสาวใหม่ๆอ่ะเออ เขาล่ำนั่นแหละราชการยังล่ำเนาะค่ะเราค่ะ
มันมือ
สุดท้ายค่ะ
บางคนมือ
เลย
ลิปสติก
ไม่แน่นะ
พี่เป็นคนสอนใช่ไหม
สีไหนดีคะ
ผู้ติดตามผู้ว่าก็มาดิ
สีนี้ดีกว่าค่ะ
เผื่อได้เกิด
แล้วโอ้ยหนูก็ลองผิดนะพี่
ลิปสติก
เอาเราผิดก็ทำเป็นเนียนเหรอเธอกันได เนียนเอาแหละเขาไม่รู้หรอกว่าเราผิดหรือถูก
หัวเริ่มฟูแล้วนะคะเพราะว่า ไดมาตั้งแต่เช้าแต่ไม่เป็นไรค่ะมีหน้าสวยเป็นพอ แต่งยังไงก็ได้นะคะแต่งหน้าน่ะแต่งให้มันเหมือนลิงอะค่ะยิ่งแต่งเหมือนลิงเท่าไหร่ยิ่งสวยจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะนี่คือการแต่งหน้าของมาแต่แซลัมค่ะ
สิมีคนเบิ่งหลายเนาะ